สังคมผู้ชายเป็นใหญ่ภายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ <laughs> เหลือเยอะด้วยค่ะ คือฉันก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างนะอีชุดความคิดที่แบบว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้ทำงานไปจนตุยนะคะ ก็คือแบบว่าออกจากมหาลัยปุ๊บแล้วก็ทำงาน 2 3 4 5 ปีนะคะ ระหว่างที่หาผัวได้นะคะพอแต่งงานปุ๊บก็จะออกไปเป็นแม่บ้าน 100%มีค่ะยังหลงเหลืออยู่ค่ะ ไม่ต้องเล่าไปไหนอื่นไกลเลยค่ะนี่เจอกับชีวิตจริงเลย แต่ฉันเนี่ยมันก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะชีวิตฉันมันจะกำลังก้ำกึ่งอยู่ว่าเอ้ยฉันจะออกมาเป็นแม่บ้าน 100%หรือจะเป็น working woman หรือจะยังไงดีก็กำลังสับสนอยู่นะคะตอนนี้ ระหว่างที่สับสนอยู่นั้นก็ทำงานช่วยผัวไปก่อนนะคะ อยู่ทำงานด้วยกันไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่มีลูกไงแก แต่ฉันเชื่อว่านี่ถ้าฉันมีลูกปุ๊บนี่มึงเอ้ยผีแม่บ้านเข้าสิงแน่นอนนะคะ แต่ถามว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีชุดความคิดอย่างที่ฉันว่ามาข้างต้นนะซะส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าเขาจะทำงานนิดเดียวก็พอนะคะ ระหว่างหาผัวแล้วก็แต่งงานเนี่ยเหมือนที่ฉันบอกนะแล้วก็ออกมาเป็นแม่บ้านเนี่ยเยอะมาก ซึ่งมันจะทำให้เป็นยังไงคะผู้ชายก็เป็นช้างเท้าหน้าของบ้านใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นคนหาเงิน แต่สำหรับครอบครัวดิฉันนั้นฉันและบักอร่อยตกลงกันว่าอย่ามีเถอะช้างเท้าหน้าเนี่ยช้างมันกระโดดไปพร้อมกันเลยค่ะ <laughs> ก็นี่ไงฉันก็หาตังค์ช่วยผัวนะคะไม่ต้องมีใครเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านหรอกค่ะ ก็ให้เท่าเทียมกันไปดีกว่าเนาะสำหรับบ้านไหนที่สะดวกใจให้สามีเป็นใหญ่ในบ้านก็ลองดูนะคะก็ใช้ชีวิตตามในแบบที่ตัวเองต้องการก็แล้วกันนะสำหรับดิฉันน่ะไม่อยากให้ใครมาเป็นใหญ่ค่ะทุกคนคือตอนฉันนะหลังแต่งงานใหม่ๆอ่ะฉันพักงานไปประมาณเกือบปีอ่ะปีหนึ่งได้เลยนะตอนนั้นก็คือสามีนะคะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ
ค่ะ นะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เขาสามารถเปย์ฉันได้นะเธอดีคืนดีนะคะ
วัน
บริษัทเรียกตัวดิฉันกลับเข้าไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันไม่มีคนทำงานเลยคุณพี่นะตอนนั้นคือฉันต้องตัดสินใจหนักมากเลย เพราะว่าตอนนั้นฉันเป็นแม่บ้านไปแล้วไงเธอ แต่บักอร่อยอ่ะมันไม่อยากให้ฉันน่ะเข้าไปทำงานเธอ นางอยากให้ฉันเป็นแม่บ้านมอมอแม่แม่อยู่กับบ้านน่ะเธอ ซึ่งมึงมันบอกได้ กูคุยกับประตูหน้าต่างรู้เรื่องแล้วมึงจะเป็นบ้าตาย คนมันเคยทำงานมาก่อนอ่ะแล้วหยุดไปปีหนึ่งมึงเอ้ย ถามว่าสบายไหมกูเคยคิดนะว่าแบบเอ้ยกูอยากออกจากบ้าน เอ้ยกูอยากออกจากบ้าน กูอยากออกจากงานมาอยู่บ้านเฉยๆ ซึ่งใช่กูอยู่บ้านเฉยๆแล้ว แล้วยังไง เบื่อค่ะ ก็เลยขอนะคะอ้อนวอนว่าให้ฉันกลับเข้าไปทำงานเถอะ คือท่านพี่บักอร่อยนางนอยไงนางนอยนางแบบว่ากลัวแบบว่าฉันมีตังค์ปุ๊บแล้วฉันจะหยิ่งผยองจองหองไง <laughs> เพราะว่าอะไรมีตังค์เป็นของตัวเองซึ่งฉันบอกกับนางไปแล้วว่าฉันไม่หยิ่งหรอกไม่หยิ่งผยองจองหองอะไรนักหรอกเธอมันดีแล้วเนี่ยฉันหาตังค์ช่วยคุณมันดีแล้ว
ซึ่ง
คือฉันก็บอกนางไปว่าฉันเนี่ยเป็นคนใช้ตังค์เก่งมากนะคือเห็นไหมเนี่ยปีนึงที่ฉันไม่ทำงานฉันผ่านคุณไปเท่าไหร่แล้ว นางบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าอยากให้เมียอยู่มอมอแม่แม่คือถ้าเมียมีตังค์ปุ๊บน่ะเมียจะเป็นอย่างอื่นไปไงแล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะบักอร่อยเนี่ยมันอยากเป็นช้างเท้าหน้าไงเธอแต่ฉันก็เลยมาทำมติไงเธอมาลงข้อสัญญากันว่า อย่ามีเลยค่ะช้างเท้าหน้านะคะ มันยุคสมัยไหนแล้วนะคะ คุณพี่หาตังค์ช่วยกันนะคะเออมันจะได้เจริญเจริญนะคะ
หา
คุณพี่ฉันก็พยายามอธิบายกับนางไงเออฉันก็เลยแบบว่าพิสูจน์ให้นางดูเลยว่าเนี่ยหาตังค์สองคนเนี่ยมันดีขนาดไหนเขาเองเขาก็จะได้ไม่เหนื่อยอยู่คนเดียวอ่ะฉันมีความรู้สึกว่าฉันอยาก support สามีมากเลยนะ กลายเป็นว่าครอบครัวดิฉันก็กลายเป็นช้างที่กระโดดไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นไงคะนิคุจากาบ้านฉันนี่เป็นตาอร่อยไหมเออเป็นตาแซบนะคะ ใส่พริกลงไปด้วยฉันก็บอกกับบักอร่อยไปว่าควรภูมิใจในตัวฉันนะ
คือ
เพราะฉันเนี่ยขยันมากค่ะ